คุยกับท่านนี้ครับ ท่านพันตำรวจเอกสีหนาทประยูรรัตน์อดีตที่ปรึกษากรรมาธิการปปงและอดีตเลขาธิการปปงด้วย เรื่องของการถอนเงินผิดปกติ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ช่วงเลือกตั้งตรวจสอบได้จริงไหม ตอนนี้ท่านมาแล้ว สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแหมเป็นปกติไหมฮะ ก่อนเลือกตั้งโค้งสุดท้ายแบบนี้เรื่องของเงินที่มันจะมีการเบิกถอนกันจำนวนนี้ในทุกๆครั้งอ่ะย้อนอดีตไปฮะท่านครับ
ครับครับ เอ่อ การถอนเงินจำนวนมากเนี่ยนะครับ ผมเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อครั้งที่ผมอยู่ในตำแหน่งเลขา ก็ไม่ไม่ค่อยเจอนะฮะไม่เจอแบบนี้ครับ
ครับ เออ
ไม่เจอครับ
เพิ่งเจอรอบนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
ไม่เจอหรือเขาไม่แจ้งคะท่านเลขา
ครับ คือ เอ่อไม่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 แจ้งคงจะไม่ได้ฮะ
อา
เพราะว่า เราเรามีโทษปรับ โทษปรับสูงนะฮะ
ค่ะ
ปรับสถาบันการเงินสูงสูง ผมคิดว่าสถาบันการเงินไม่ไม่น่าจะเสี่ยงเพราะมันไม่คุ้มครับ
ค่ะ
อืม
ท่านเลขาถามนิดนึงปกติเนี่ยเรียกขออนุญาตเรียกท่านเลขาเนี่ยถ้าถ้าเป็นอดีตเลขาปปงติดปากปกติเนี่ย
ติดปาก
ใช่ครับ
ปกติอะค่ะ ปกติเวลาทำธุรกรรมการเงินเกินสองล้านที่เราต้องแจ้งอยู่แล้วไหมคะ หมายถึงโดยทั่วไปอะค่ะ
ใช่ครับ คือคือเป็นหลักการว่าการถอนหรือฝากที่เกินกว่าสองล้านบาท หรือสองล้านบาทขึ้นไปนะโทษฮะเอ่อจะต้องมีการรายงานธุรกรรม
ค่ะ
นะแต่แต่เท่าที่ผ่านมาหลังจากที่เรามีเรื่องระบบโมบายแบงกิ้ง
อ่า
การจ่ายเงินผ่านระบบโอนเงินต่างๆ ความสะดวกในการทำธุรกรรมเนี่ยมีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
รายงานธุรกรรมสงสัยเนี่ยโทษครับ รายงานธุรกรรมเงินสดเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเริ่มน้อยลงในขณะที่เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการทำธุรกรรมทางการเงินโดยปกติ เพราะนั้นมันน่าจะน้อยลง มันไม่มีความเป็นที่ต้องใช้เงินสด เพราะการเบิกเงินสดเนี่ยมันต้องมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะเดินเข้าธนาคารจะเบิกสามล้านห้าล้านเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ตามนั้นนะเพราะ
อ๋
อืม
ธนาคารทุกแห่งเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยเขาจะมีวงเงินที่เขาฝากไว้ก็เผื่อมีเหตุการณ์เช่นปล้นเงิน
อ ค่ะ
นะยักยอกเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เสียหายแค่นั้น แต่ไม่มีธนาคารไหนเอาเงินร้อยล้านสองร้อยล้านเอาไปวางไว้ที่ไล่คนมาเบิกเว้นเสียคุณต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าในระยะเวลาพอสมควร เพราะธนายธนาคารจะต้องรวบรวมเงินเพื่อเอามาไว้ที่ธนาคารสาขาแห่งนั้นสำหรับลูกค้าที่จะมาเบิกเงินครับ
ค่ะ
อืม
กรณีนี้เนี่ยค่ะ ทราบมาว่า เอ่อ เบิกเงินเนี่ย ขอเป็นใบร้อยกับใบห้าร้อยด้วยเนี่ยค่ะ ท่าน
ครับครับ
อ่า มัน เรามีสิทธิ์ไปถามหรือไปตรวจสอบเขาได้ไหมคะ ว่า ว่า ว่าเรา อันนี้ใครต้องเป็นคนตรวจสอบก่อน แล้วก็เรามีสิทธิ์ไป ไปถามเขาได้ไหม เพราะว่าเงินของเขานี่ เคยถามทางปปงบอกว่าอยู่ๆจะไปตรวจเลยได้ไหม ถ้ามันมี มี มีเคสแบบนี้ตรวจเลยได้ไหมคะ ท่านเลขาคะ
ครับที่จริงแล้วเนี่ยนะฮะการ ฝากหรือถอนเงินก็ดีมันต้องเริ่มจากการเปิดบัญชี
ค่ะ
นะเริ่มจากการเปิดบัญชีการเปิดบัญชีเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีการทำ เค วาย ซี อ่า เค วาย ซี นี่ถ้าถ้าให้ประชาชนเข้าใจก็คือการรู้จักตัวตนลูกค้าว่าคุณเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรนะครับหลักฐานในการเปิดบัญชีถูกต้องตรงตัวไหมอันนี้คือ
ค่ะ
เค วาย ซี
อา
แล้วมันจะมีมาตรการเรื่อง ซี ดี ดี
ค่ะ
ซี ดี ดี เนี่ยเขาเรียกว่า Customer Due Diligence
ครับ
นะฮะภาษาไทยคือการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้าซึ่งมีระบุไว้ในกฎหมายพรบหลักคือมาตรา ยี่สิบทับหนึ่งคือพระบัญญัติป้องกันปราบปรามการฟอกเงิน
อืม
กับกฎกระทรวงการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่ง ซี ดี ดี เนี่ยมันก็คือกระบวนการยังไงครับคือเมื่อมาถึงเนี่ยสถาบันการเงินควรจะต้องตรวจสอบนะครับว่าคุณเป็นใครมีรายได้อย่างไรมีรายจ่ายอย่างไรนะครับการทำธุรกรรมต้องเหมาะสมสอดคล้องกับตัวลูกค้านั่นเอง
ค่ะ
หมายความว่าสมมติว่าคนเนี้ยทำเป็นเป็นชาวบ้านเป็นประชาชนทั่วไปนะผมยกตัวอย่างดีกว่าคดี call center ซึ่งผมไปเป็นพยานศาลมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุก็ยี่สิบนิดๆนะการศึกษาก็ก็ไม่สูง
ค่ะ
ไม่สูงนี่ไม่ได้จบถึงมหาวิทยาลัย
อืม
เป็นพนักงานทำครัวแจ้งว่ามีรายได้หนึ่งหมื่นบาทนะ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีการทำธุรกรรมเงินเข้าบัญชีเนี่ยหลายล้านในช่วงที่ผ่านมา
อืม
อืม
ผิดปกติ
แล้วเข้ามาแล้วออกภายในไม่เกินหนึ่งนาที
อ๋อ
เร็วที่สุด เร็วที่สุดยี่สิบวินาที
ค่ะ
ช้าที่สุดไม่เกินนาทีนี่คือรูปแบบการทำธุรกรรมเพราะนั้นธนาคารต้องเรียกมาถามว่าเออหนูทำอะไรคุณลูกค้าทำอะไร
ค่ะ
คุณลูกค้าเออเป็นพนักงานเนี่ยมันมีเงินเข้าออกคือจะบอกว่าถูกหวยเนี่ยมันต้องทีเดียวใช่ไหมไม่มีใครถูกหวยทุกเดือนนะ
<chuckles> มันไม่ใช่ถูกหลายรอบ
อ่ะเออ
แต่อันนี้ธนาคารมีสิทธิ์เรียกมาถามได้เหรอคะ?
มีครับตามกฎหมายต้องทำ
อา ค่ะ
ต้องปปงต้องไปถามว่าคุณทำ ซี ดี ดี ไหม
ค่ะ
อ่าจริงๆจริงๆเลยเนี่ยนะผมเรียนเลยนะครับว่าเอายกตัวอย่าง call center เพื่อที่ประชาชนเข้าใจได้
ค่ะ
ถ้าทำธุรกรรมผิดปกติไม่สอดคล้องที่มาของรายได้และรายจ่ายธนาคารต้องสอบถามก่อนว่าคุณทำอะไร
อืม
ได้เงินมาไงที่มาของแหล่งรายได้อยู่ในกฎกระทรวงครับข้อสิบเจ็ดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถามก่อนแล้วถ้าถามปุ๊บ
อืม
ลูกค้าไม่สามารถนำข้อมูลนะฮะที่น่าเชื่อถือต้องเป็นไงครับระงับการทำธุรกรรม
อ๋
อืม
ตามกฎกระทรวงข้อยี่สิบสาม
อ ค่ะ
ต้องระงับก่อนแล้วก็ให้เอาข้อมูลหมายถูกต้องแล้วก็รายงานเป็นธุรกรรมสงสัยไปที่ปปงนะที่จริงธนาคารทำได้แต่ส่วนใหญ่ธนาคารไม่ค่อยทำผมไม่
ก็ไม่ได้ถามอา <chuckles>
ไม่ค่อยเห็นธนาคารใช้เอ่อเอ่อแนวทางปฏิบัติตามกฎกระทรวงไปใช้นะถ้าใช้เนี่ย
อ๋อ
call center ไม่ได้เกิดหรอกครับ
อ๋อ
อืม
นะผมพูดหลายครั้งนะผมผม
หรือว่าเขาอาจจะยุ่งหรือเปล่าคะ ท่าน ท่านเลขา อันนี้มองแบบว่า
เออ
โลกสวย
โลกสวย
ผมผมไม่
<laughs>
ผมผมเรียนนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวความยุ่ง
ค่ะ
มันเกี่ยวกับว่าจริงๆถ้าทำเอาเข้าใจครับธนาคารมีลูกค้าเป็นหลายล้านบัญชี
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทั้งโลกเขาก็มี เอ ไอ กันใช่ไหมครับ
ค่ะ อา
ระบบก็ทำได้ใช่ไหมครับ
โอ้ท่านทันสมัยเนาะ
อืมถูกต้อง
พอ พอพูดถึงเอ
เออ
ไอ โอ้
ใช่ระบบระบบระบบ
<chuckles>
ไอ ที เดี๋ยวนี้ผมเป็น ซี ไอ โอ ของปปงมาก่อนผมรู้ดี
ค่ะ
ซี ไอ โอ คือผู้บริหารระดับสูงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศผมเป็นคนทำเป็นคนทำระบบพัฒนาระบบต่างๆให้กับปปงตั้งแต่เริ่มต้น
เออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันทำได้ถ้าจะทำ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นในกรณี ที่มีการมาฝากถอนเงินเยอะๆเนี่ยหลักสำคัญก็คือว่าคุณทำ ซี ดี ดี ลูกค้าหรือยังอันนี้ปปงต้องไปถาม
ค่ะ
แล้วถ้า ซี ดี ดี ทำแล้วไม่สอดคล้องเป็นโนมินีบัญชีม้ามาอันนี้เป็นเรื่องแปลกแล้วต้องตรวจสอบ
อืม
คนที่จะฝากถอนเงินจำนวนมากเนี่ยอย่างอย่างเราไหมไม่ใช่
โอ้โฮ
ต้องมีอาชีพหน้าที่การงานฐานะ
สองร้อยห้าสิบล้านนี่ <chuckles>
ฮะ มีอาชีพมีหน้าที่การงาน
ขนาดข้าราชการระดับสูงก็ยัง ยังไม่ได้นะ ท่าน ท่านเคยถอนเงิน
ไม่โอ้ไม่ได้เลยครับ
สองร้อยห้าสิบ ล้านไหม หนูถาม จริง
ทำไม่เป็นนะ
<laughs>
นะ <laughs> ครับ
โอ
เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยตรงจริงจริงๆสถาบันการเงินต้องสอบถามแหละถูกไหมแล้วอย่างอย่างปปงเขาถามว่าคุณทำ
้ ค่ะ
ซี ดี ดี อย่างไร
อืม
เออ
นะ
แล้วเมื่อวานนี้ทาง
ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปตรวจ
กกต.
ครับ
เข้าไปที่แบงก์ชาติ อย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปถามเนี่ย แล้ว แล้วเวลาในการตรวจสอบมันนานไหมคะ?
เอ่อจริงๆแล้วอย่างที่เรียนของพวกนี้มันเปิดระบบดูได้เลยฮะ
อา
อืม
ปปงควรไปนะฮะไม่ใช่กกต
อ้าว เหรอคะ <laughs>
ควรไป
อ๋อ
นะฮะ เพราะเรื่องอย่างนี้มันมันเป็นข่าวรู้กันทั้งประเทศ
แล้วแล้วแล้วอย่างงี้ปปปง. เองสอบเองได้ไหมคะ สอบเลยได้ไหม เพราะมันถือผิดปกติแล้ว ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะอ้างว่า มันยังไม่มีเรื่องร้องมา หรือไม่มีอะไรผิดปกติจะไปสอบไม่ได้ แต่อันเนี้ยมัน มันเป็นอย่างเงี้ย
คือ
มัน
คือจริงๆจริงๆเรื่องแบบนี้ธนาคารควรจะรายงานเป็นธุรกรรมสงสัย
อืม
อื
ในกรณีที่เอาเป็นว่ายังไม่ทันต้องเบิกถอนแล้วครับ
ม ค่ะ
สงสัยก็มีคนแจ้งมานะว่าอ่ะจะมีการมาถอนเงินประมาณสองร้อยล้าน
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ปกตินะฮะไม่ใช่เรื่อง
อืม
ค่ะ
ปกตินะครับทีนี้ธนาคารก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าเข้าหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไหม
อืม
นะซึ่งกฎหมายกำหนดว่าธุรกรรมสงสัยคืออะไรคือธุรกรรมที่ทำขึ้นเพื่อเจตนาหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามกฎหมายฟอกเงินสองธุรกรรมที่เกี่ยวข้องหรืออาจเกี่ยวข้องกับความผิดมูลฐานหรือความผิดฐานฟอกเงินนี่อยู่ในคำจำกัดความของกฎหมายนะฮะที่ผมจำได้ผมเขียนเอง
ค่ะ อาเพราะเป็นคนร่างเอง
ผม ผมยกร่าง ใช่เพราะนั้นตัวนี้ก็ต้องเช็คดูเพราะถ้าเข้าสงสัยก็ต้องรายงานนะเพราะนั้นเราจะรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยน่าจะต้องมีนะครับ
<chuckles> เออ
อืม
การมาเบิกเงินจำนวนเท่านี้ตรวจสอบได้ครับตรวจสอบได้
เออ
ครับครับ
ใช้เวลา ถ้าเมื่อกี้ฟังท่านพูดบอกว่าเปิดดูได้เลย อย่างเงี้ย จริง ๆ ก็คือป่านนี้น่าจะทราบแล้วไหมคะ?
เอ่อเปิดดูได้เลยในระบบนะฮะในระบบของธนาคารเนี่ยเพราะว่าเอ่อกกตเนี่ยไปเนี่ยกกตไม่มีอำนาจที่จะไปดูผมคิดเองนะคิดเองผมไม่ได้ศึกษากฎหมายกกตแต่ปปงเนี่ยเขามีอำนาจถ้าไปกับปปงเนี่ยนะครับก็จะจะได้ผลควรจะไปกับปปงปปงมีอำนาจ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ
นะปปงมีอำนาจ
ถ้าอย่างงี้ การที่เราสงสัยขนาดนี้เนี่ย เราต้องทำยังไงให้เราได้รู้แล้วก็ เอ่อ สกัดเรื่องนี้คะ
เราคือใครครับ
เราคือป
เราคือใคร
คือใครดีประชาชน <chuckles> ประชาชนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ประชาชนไม่ใช่นะไม่
อ่ะ กกตแล้วกันกกต
ใช่ไม่มีอำนาจ กกตจริงๆผมแนะนำควรไปกับปปงเวลาทำงานเนี่ยนะผมเรียนว่าหลายอย่างเวลาเราใช้ต้องใช้อำนาจหน้าที่หน่วยงานหลายหน่วยเนี่ยเขาต้องเรียกว่าการประกอบกำลัง
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมเองในอดีตที่เข้าทำการตรวจค้นเนี่ยนะ
จำได้เลย
จะเป็นสถาบันการเงินหรือที่ไหนก็ดีเนี่ย
อืม
ก็มาในหมายว่าปปงเตรียมมีอำนาจล้นฟ้าทำได้ทุกอย่างแต่ละหน่วยเขาก็มีอำนาจหน้าที่ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
โดยหลักก็ต้องสนที่กำลัง อันนี้ไม่ได้เข้าไปยึดธนาคารนะคำว่าสนที่กำลัง
ครับ
อา
หมายความว่ารวมศักยภาพของหน่วยงานต่างๆเข้าด้วยกัน
ทำงานร่วมกันอ่า เดี๋ยวธนาคารเขาตกใจ <chuckles>
และ อ่าและและเข้าไปตรวจพร้อมกันอ่ะคุณมีอำนาจหน้าที่อะไรคุณก็ตรวจตามอำนาจหน้าที่คุณคุณมีอำนาจหน้าที่อะไรคุณก็ตรวจเตรียมตามอำนาจหน้าที่อย่างนั้น ก็ต้องทำแบบนั้นนะผมไม่ทราบทำหรืออาจจะทำก็ได้นะนี่ไม่ทราบ
ค่ะ แต่ อืม แต่ทำแล้วอาจจะทำทาง ทางลับเหรอคะ ไม่ยอมบอกใครอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> เป็นไปได้ <laughs>
เออ เออเรื่องอย่างนี้รับไหมมันก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องลับนะฮะแต่
อืม
ค่ะ
เขาคงอาจจะทำแล้วก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่อึกทึกครึกโครมก็เป็นได้เป็นไปได้
อืม
ค่ะ
เป็นไปได้ครับ
เคยคุยกับทางปปงเอง บางท่านก็บอกในทำนองว่า อยู่ๆเนี่ยเราจะไปตรวจหรือเราจะไปถึงจะแอบตรวจ ถ้าเขาจับได้ว่าแอบตรวจเนี่ยเขาฟ้องเรากลับได้นะ อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นไง
แอบตรวจอะไรฮะ แอบตรวจอะไร
ถ้ามันเรามีสงสัย คือต้องมีคนร้องมาก่อนหรือไม่ หรือเคสนี้มันตรวจได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คือคือคือ คือคือต้องอย่างนี้ครับต้องเรียนว่าการทำเนี่ยไม่ใช่แอบตรวจ
อ๋อ
ก็ตรวจไปตามอำนาจหน้าที่มันมีอยู่แล้วในกฎกระทรวง
ค่ะ
ถูกไหมก็ไปได้ไปตรวจเหมือนเวลานี้ปปงก็ไปตรวจก็เรียก site visiting ไปในที่ต่างๆของสถาบันการเงินหลายแห่งเข้าไปได้นะ ไม่ต้องแอบเรื่องนี้ไม่ต้องแอบ ทำตรงๆเปิดเผยได้เลยไม่มีเหตุต้องแอบอะไร
อ๋อ ค่ะ
ไปเลยฮะ
เจ้าของเงินเขาร้องได้ไหม
ตรงๆได้เลย
เงินของเขาอะเขาจะทำอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเขาไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถามถามแบบแบบชาวบ้าน
ก็ ก็ก็อันนี้ต้องเข้าใจว่าไม่ได้ห้ามทำธุรกรรมนะฮะ
ค่ะ
แต่เป็นการตรวจสอบ หลังจากที่ทำไปแล้ว
อ๋อ
ตรวจสอบได้ครับไม่ต้องแอบด้วยครับ กฎหมายมี
ค่ะ
แต่ต้องใช้ให้เป็น
อืม แสดงว่ามีช่องให้ปปงดำเนินการนะ พูดอย่าง พูดอย่างนี้ต้องถาม นี่ต้องถามอดีตเลขาปปงคนเขียนกฎหมาย
มี ผม คำว่ามีช่องเนี่ยหมายความว่าไม่มีไปหาช่องอันนี้ไม่ต้อง
แต่ว่า เปิด
มีวิธีการทำงานที่ไม่ใช่ช่องเลยเป็นช่องที่เปิดอยู่แล้ว นะ
อ๋อ
ฮะไม่ต้องแอบเลยครับทำได้เลยครับ
อืม ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะทราบแล้วไหมคะ ถ้าเขาตรวจจริงๆ
เออ
อันนี้ถามถามถามแบบ <chuckles> ต้องถาม
เออ อันนี้เข้าไปก็ให้
อืม
ให้เปิดจอดูเลย ดูข้อมูลได้เลย
อืม
อำนาจมีแต่ปปงอาจจะต้องออกคำสั่งอะไรต่างๆผมคิดว่าถ้าพูดออกสื่อก็จะไปสอนปปงเยอะไป
อ่า <chuckles> ทำเป็น <chuckles>
ผมว่าเขาทำเป็น ผมว่าเขาทำเป็น นะผมว่าเขาทำเป็น
เพราะหลายท่านก็น่าจะอยู่ในยุคท่านอยู่นะคะ <laughs>
ก็อยู่อยู่ทั้งนั้นนะฮะอยู่ในยุคผมถึงไม่อยู่ในยุคผมเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นกฎหมายที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องปฏิบัติเช่นไร นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจะยุคไหนก็ตามกฎหมายก็ยังไม่ได้แก้ไขก็ยังกฎหมายยังมีอยู่
ค่ะ
ครับ
เราสามารถไปถามได้เลยใช่ไหมคะว่าเคสนี้ถามเจ้าของเงินว่าต้องแลกเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเอาไปทำอะไร เราถามเขาได้ไหมคะ
ทำได้
อ่า
อืม
ทำได้ถามแล้วก็บันทึก
เขาขายของชำไหมสองร้อยห้าสิบล้าน <chuckles> ของชำต้องเอาไปทอนวะ <laughs>
ต้องต้องถามก่อนเลยว่า เรื่องนี้ ต้อง ต้องเรื่องนี้ต้องต้องถามว่าได้มีการรายงานทุกคำสงสัยไหม
อ
อืม
ซึ่งโอเคธนาคารจะบอกว่ารายงานอาจจะรายงานก็ได้
ืม
เพราะการรายงานทุกคำสงสัยเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ห้ามบอกลูกค้า
ค่ะ อ่า
อาจจะรายงานแล้วก็ได้หรือไม่ได้รายงานก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมหรืออาจจะรายงานไปแล้วปปงไม่พูดเพราะข้อมูลนี้ไม่ได้หลุดจากปปงนี่
อืม
ค่ะ หลุดจากแบงก์ชาติค่ะ
อ่า ใช่ผมว่าปปงน่าจะมีข้อมูลนะเพียงแต่เขาไม่พูด
<chuckles> ค่ะ
ผมเชื่อเช่นนั้นนะฮะเพราะผมยังเชื่อมั่นในปปงอยู่เพราะผมเคยอยู่มา
<chuckles>
<laughs> ผมเข้าใจ
ค่ะ
ครับ
ท่านเสียนาถแสดงว่ามันต้องมีมากกว่านี้ไหมคะ อันนี้เพราะว่าอันนี้มันเยอะมาก แต่จริงๆมันคือคือจริงๆเคสเกินสองล้านเนี่ยก็เยอะสำหรับสำหรับคนธรรมดาอย่างพวกพวกดิฉัน <chuckles> คือ
ครับครับ
เคสห้าล้านสิบล้าน ร้อยล้านนี่มันสองร้อยห้าสิบล้าน แสดงว่ามันมีเป็นไปได้ไหมว่ามันน่าจะมีเคสที่ไปืถอนอย่างนี้
คือค อเราต้องมองเราต้องมองเจตนาดีว่าผู้ถอนเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำผิดกฎหมายนะฮะ
เออ ค่ะ
เขามาแบบเปิดเผยเหมือนกันคือเขาตั้งใจถอนให้รู้เลยว่าจะถอน
เออเพราะขอขอใบอ่า
เขาไม่ได้แอบนะ เขาไม่ได้แอบนะเขาก็ตรงๆไอ้อย่างเงี้ยมันก็เขาก็ตั้งใจทำตามกฎหมาย
แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยอ่า
แต่ไอ้ไอ้แบบเนี้ยมันก็ต้องก็สามารถตรวจสอบอื่นๆได้อยู่ครับแต่ผมเชื่อว่าปปงน่าจะทำเพราะการทำงานแบบนี้ไม่ต้องแอบแต่ทำเป็นความลับ
ค่ะ
อืม
คำว่าแอบคือคือเราแอบเข้าไปทำ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ทำได้
อ่า
ผมผมว่าน่าจะทำนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เป็นข่าว ครับ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราสอบย้อนหลังได้ใช่ไหมคะท่านเสียนาถ
ได้
อืม
ได้ครับ
เราควรสอบไหมเอานอกจากเคสนี้แล้วมันมันมันมีเคส
ได้ครับ
ว่าสอบไหมว่ามันมีเคสอื่นๆเพราะว่าช่วงนี้เลือกตั้งด้วยอันนี้เราพูดแบบเปิดนะเราไม่ทราบเลยว่าใครเป็นคนถอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อจะจริงๆแล้วจะถอนเงินไม่ถอนเนี่ย การทำธุรกรรมในปริมาณเงินจำนวนมากเนี่ยมันก็มีเป็นประจำนะที่ไม่ใช่เป็นการถอนเงินสดมีครับไม่ใช่เรื่องใหม่
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ในอดีตก็มีผมก็เคยตรวจเป็นพันๆล้านก็มีฮะ
อืม
ค่ะ โอ้ เขาถอนเป็นพันล้านเลยเหรอคะเขาไป
นะแต่ว่ามันมัน แต่ว่าไม่ได้ถอนสดนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ถอนสดก็เคยมีฮะหลายร้อยล้านก็มีแต่ว่ามันก็มีเหตุผลเขาก็ชี้แจงได้
อืม
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เลยทุนจับตาว่าใกล้เลือกตั้ง
ก็มี ฮะ
เออมันพอดีมันช่วงนี้พอดีไง
ไง อืม
เออใช่ใช่ใช่
ถอนก่อนหน้านี้สามเดือนไม่เป็นปัญหา
ค่ะ แต่แอบถามนิดนึงว่า อันนี้ถามอยากรู้เฉยๆเลยค่ะว่า คนที่เขามาถอนเป็นร้อยล้านนี่เขาเหตุผลว่าทำอะไรอะคะ ท่าน ท่านศรีหนาถ
เอออันนี้ต้องถามต้องต้องถามธนาคารแหละธนาคารต้องทำ
อ๋อเขาจะแจ้งไปทางธนาคาร
ซี ดี ดี
ไม่ได้แจ้งทางเรา
เขาต้องทำซี ดีดี ใช่ใช่ Customer Due Diligence ครับครับก็
อ๋อ
เออ
ต้องทำ
ท่านแล้วเราตามเส้นเงินสมมติถ้าถอนไปแล้วอ่ะสองร้อยห้าสิบล้านเนี่ยเราเราตามได้ใช่ไหมถูกตะกี้ที่ท่าน
คือ
โอ้ยเงินสดจะไปตามยังไงบอย
บอก ตามได้ไหมฮะ
เอ่อ
<laughs>
คือคือเงินสดอาจจะตามยากแต่ที่คนถอนนะตามได้
อ่าเพราะวันนั้นเหมือนมีคนบอกว่าเราตามได้เราจะแกะรอยไป
อ่า
ครับ
ตรงนี้อธิบายได้ไหมฮะว่าตามยังไงฮะพอถอนไปเป็นเงินสดแบบเนี้ยอย่างที่พี่อ้อบอกมัน
ใช่ครับ
โอ้มัน
ยากแต่ว่า
คือไอ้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 ตามอย่างนั้นคงตามไม่ได้
มัน เอ
อ่าเข้าใจเพราะมันถึง
นะครับ อ่าแ
อ
มือแล้ว
ต่ว่าไอ้ตอนเงินที่เข้ามาเนี่ยมันรู้นี่ใครเอาเงินใส่เข้ามา
อืม
อ่า อันนี้พูดในกรณีที่ คนคนนั้นเนี่ย เขาไม่ได้เป็นเจ้าของเงินจริงๆตั้งแต่แรกถูกไหมคะ
ใช่
<chuckles>
ไม่ไม่เรื่องนี้ไม่ยากนะดูที่มาของเงินก็ตามที่ใครเอาเงินใส่
อืม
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 ไอ้หลักฐานพวกนี้มันเป็น digital footprint เนี่ย
อ่า
แก้ไม่ได้
ใช่ว่ามัน
มันต้องมาโดยถ้าผมเดามันต้องมาโดยการทำ transaction ผ่านการโอนในระบบ
อืม ครับ
เอามาเป็น pool ตรงนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่า hub
อ่า
เป็น hub
เป็นศูนย์กลางกระจายกระจาย
แล้วถอนจาก hub ปกติแล้วเนี่ย แม้ไม่อยากสอนวิธี
อ่ะ
<laughs> ไม่ควร นะ
<laughs>
ซึ่งเราไม่รู้นะว่าก่อนจะมารวมได้อะสมมติเอาแค่สองร้อยห้าสิบล้านก่อนจะถอนออกไปเนี่ยว่ามันค่อยๆมาเติมเข้ามาทีละน้อยหรือว่ามัน
เอาไป อ่า อันนี้รู้รู้รู้ได้นี้รู้ได้
มันดูได้เออ มันตรวจได้ไงบอย เนาะ
อันอันนี้รู้ได้แน่นอนครับ
เพราะว่ามีเส้นเงินถูกไหมฮะเหมือนตำรวจเวลาเขาตรวจเส้นเงินบัญชีม้าอันนี้ยกตัวอย่างเทียบเคียงเฉยๆนะเขาก็ดูอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ถูกครับถูกครับ
เออ
เออ
ถูกครับ
แต่พูดถึงบัญชีม้านี่ต้องถามท่านนิดนึงนะ เพราะว่าท่านก็ทำ ทำ ทำเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยค่ะ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้ว
ครับใช่ครับ
เพราะว่ามันก็ยังมีอยู่นะคะท่าน เยอะด้วย ทำไมมันไม่หมดสักทีไอ้เรื่องบัญชีม้า
หมายถึง อ๋อบัญชีม้า
อืม
อ๋อบัญชีม้านี่อย่างที่ผมเรียนนะครับ
ตอนนี้กฎหมายเขาออกมาแบบเข้มงวดแล้วอ่ะ
โทษกันหนักด้วยใช
โทษห่นักแล้วอ่ะ มากกว่ายุคท่านอีกนะ ตอนนี้คือคนที่รับโอนก็โดนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับที่คือเรียนที่ครับว่าบัญชีม้าเนี่ย เอ่อ มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย
อืม
ถ้าสถาบันการเงินเนี่ยทำตามกฎหมายฟอกเงินอย่างจริงจังและเคร่งครัด
อืม
ต้องทำอย่างจริงจังและเคร่งครัดมันจะไม่เกิดเลยครับ
ครับ
ค่ะ
นะเพราะที่ผ่านมาก็หมายว่าอย่างที่ผมเล่าตัวอย่างให้ฟัง นะ ผมก็ไปอธิบาย ในศาล
ค่ะ
ท่านก็ท่านก็เข้าใจนะฮะเออจริงนะถ้ามีแบบนี้บัญชีม้ามันไม่ได้เกิดอ่ะ ถูกไหมฮะ หลักการมันมีฮะแต่ว่าทำไหมอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่ปปงต้องเข้าไปตรวจผมต้องบอกว่าปปงเนี่ยเขาตรวจได้ไม่ต้องแอบเลย
อืม ค่ะ
อืม
มีอำนาจหน้าที่เต็มในการทำงาน
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าทำงานแบบนี้มันเป็นเรื่องลับซึ่งไม่อาจโฆษณาออกสื่อได้ซึ่งผมก็เชื่อว่าปปงน่าจะทำแต่ยังสงสัยว่าทำไมบัญชีม้ายังเกิดขึ้นอยู่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยถ้าทำตามนี้เหมือนตัวอย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับ
อืม
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ กฎหมายก็แรงขึ้น แต่ก็ ก็ยัง ก็ยังได้ม้าอยู่ดี <chuckles> มันยังไม่ได้ตัวใหญ่อะ
ครับก็มันต้องไล่สายเงินนะฮะตามจริงๆแล้วครับ
ค่ะ อืม อ่ะ ชัดเจนนะคะ ก็ขอ
ครับ
ขอข้อมูลนี้มันชัดเจนมาก แล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านเสียนาถนะคะที่
ครับครับครับยินดีครับ
ให้ข้อมูลชัดเจนมากเลยนะคะ ไว้มีโอกาสถ้ามีเรื่องทำนองนี้ ขออย่าให้มี
ค
<laughs> จะรบกวนท่านอีกนะคะ
รับ
ขอบพระคุณมากเลย
ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ